นี่คือคลิปจากต่างแดนครั้งแรกในรอบหลายปีของ The Walker ซึ่งผมจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศเล็กๆ แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยความทันสมัย และมุมถ่ายรูปสวยๆ เท่ๆ ซึ่งบางครั้งมันก็อลังการจนอดคิดไม่ได้ว่า หรือที่นี่จะเป็นจุดบรรจบอันสมบูรณ์แบบของเทคโนโลยีและธรรมชาติ รวมไปถึงศิลปะและกีฬาระดับโลกด้วยนะครับ ใช่แล้ว ผมกำลังพูดถึงประเทศเล็กๆ แห่งหนึ่งที่รวมทุกสิ่งดีๆเอาไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว ประเทศที่ว่าคือสิงคโปร์ ปาม สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะเออคือก็กำลังจะเดินทางไปประเทศสิงคโปร์แหละ เป้าหมายหลักนะครับคือการไปดูลิเวอร์พูลนะ เออลิเวอร์พูลเขามา pre-season เหมือนมาทัวร์ที่ประเทศสิงคโปร์ เห็นว่าอยู่ใกล้ๆก็เลยเออไปไปดูซะหน่อยแล้วกันนะครับ จะมี สอง อีเวนต์นะครับที่ผมไปดูก็คือวันนี้นะฮะจะมีการซ้อม แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งกับทีมเลสเตอร์ซิตี้คือลิเวอร์พูลก็จะซ้อมตอนค่ำใช่ไหมแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเตะตอนเย็นๆ ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะพอมีเวลาเล็กๆน้อยๆฮะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยไปกันแบบลวกๆรีบๆเท่าที่เวลาจะพาไปได้นะครับ ซึ่งผมก็จะเน้นไปที่สถานที่ที่แบบมีความเขียวขจีนิดนึงตามสไตล์ของ The Walker เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสิงคโปร์แบบลวกๆรีบๆที่มีเวลาจำกัดรอบนี้เออจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้าง การไปสิงคโปร์ครั้งนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์ตัวนี้ไปเป็นกล้องคู่ใจครับ Insta สามหกศูนย์ Go สาม Action Camera ที่ออกแบบมาได้อย่างสุดล้ำเลยฮะ นี่มันมีหน้าจอมอนิเตอร์ที่พับเก็บได้แบบนี้ครับทำให้เราสามารถถ่ายแบบปกติ หรือจะเซลฟี่ก็สะดวกหมดเลย แล้วที่ชอบมากเนี่ยคือมันสามารถแยกร่างได้ครับ จะเห็นได้ว่าตัวกล้องเนี่ยมันเล็กนิดเดียวเลยนะ แล้วก็เราสามารถเอาไปใช้งานได้ตามปกติเลยครับ ซึ่งระหว่างใช้งานเนี่ยตัว body ก็ยังแสดงผลอยู่ในจอมอนิเตอร์อ่ะเออโคตรล้ำเลยแต่ว่ามันอาจจะมี lag นิดๆนะครับ แล้วพอเอามาประกอบคืนกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะชาร์จให้อัตโนมัติเลยครับ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะ ใครที่กำลังหากล้อง Action Camera ดีๆนะครับที่ใช้งานง่ายๆ สะดวกและมีคุณภาพเนี่ยแนะนำเลยครับ สามารถเข้าไปหาซื้อได้ที่ร้าน Dotlife ทุกสาขา และแน่นอนว่าคลิปนี้ทั้งคลิป ผมใช้ Insta สามหกศูนย์ Go สาม ถ่ายทั้งคลิปเลย หลังจากใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง เราก็มาถึงประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเวลาเนี่ยจะเร็วกว่าไทย หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะ พอมาถึงก็ต้องกรอกเอกสารออนไลน์นิดหน่อยครับ แล้วก็ผ่านด่านต่างๆ ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะ เสร็จแล้วเราก็นั่งรถ shuttle bus ครับจาก Terminal สี่ มาลงที่ Terminal หนึ่ง แล้วก็เดินต่ออีกเล็กน้อย เพื่อไปหาเป้าหมายแรกของเราในทริปนี้ และนี่คือ Rain Vortex แห่งห้าง Jewel Changi Airport ออกเสียงยากเหลือเกิน ซึ่งมุมนี้เนี่ยเดินเข้าห้างมาปุ๊บเนี่ยก็เห็นเลยนะ ก็ถือว่าสวยแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะหามุมที่มันสวยกว่านี้กันดีกว่า
เอ้ยรถมาพอดีรถมาพอดี
หลังจากตื่นเต้นกับรถไฟขบวนแรกที่เราเจอนะครับ เราก็ออกไปเดินหามุมที่ถ่ายรูปสวยๆนะครับ ซึ่งก็มีเงื่อนไขอยู่นิดๆครับ ตรงที่เราจะไปหามุมที่มันแบบเข้าถึงได้ฟรีๆนะ เออ มันก็จะมีโซนที่แบบเสียตังค์กับโซนฟรีครับ หลังจากที่หาอยู่พักหนึ่งครับ เราก็เจอมุมนี้ครับ ที่สามารถเห็นได้ทั้งน้ำตกแล้วก็รถไฟในเวลาเดียวกัน ซึ่งพอเวลารถไฟวิ่งผ่านเนี่ย มันก็จะอลังการแบบนี้เลย โคตรเท่ เหมือนหลุดไปอยู่ในหนังไซไฟอะเนาะ แบบเป็นน้ำตกในโลกอนาคตอะไรแบบนั้นนะครับ โคตรชอบเลย ตอนนี้เราออกมาจากน้ำตกแห่งโลกอนาคตเรียบร้อยแล้วนะฮะกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่โลกปัจจุบัน เป้าหมายของเราคือการเข้าเมืองก่อน ตอนนี้กำลังคลำทางเข้าเมืองอยู่นะฮะ
เราอะหาข้อมูลมาว่าเราอะควรจะเดินทางด้วย Tourist Pass เพราะว่ามันคุ้มที่สุดละมันเป็นแบบตั๋วเหมาอะ
อืม เออ
ในหนึ่งวันเราจะขึ้นรถไฟกี่รอบก็ได้ เราก็เลยอยากใช้
อ่า
Tourist Pass
ใครที่มานะครับแล้วจะซื้อ Tourist Pass เหมือนกันเนี่ยต้องมาที่ Terminal สอง เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปซื้อ Tourist Pass ตามที่ตั้งใจครับ แล้วก็ขึ้น เอ็ม อาร์ ที ต่อด้วยรถบัส ซึ่งสามารถใช้ Tourist Pass จ่ายได้หมดเลยนะ สะดวกมาก แล้วก็เข้าไปเช็คอินที่โรงแรม ทริปนี้เราพักกันที่ Holiday Inn Express ในย่านที่ชื่อว่า Novena มีปัญหานิดนึง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ Booking ที่เราจองมาเนี่ย ชื่อมันไม่โผล่ในระบบอะซึ่งตอนนี้พนักงานเขาก็เคลียร์อยู่นู่นอยู่ที่เคาน์เตอร์ เหมือนกับว่าเราอาจจะจองในวันที่แบบระบบมันล่มพอดี เป็นวันที่แบบตะกุกตะกักมากจริงๆ จากที่เวลาเหลือๆสำหรับไปสนามนะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นแบบมันน่าจะกระชั้นชิดแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ห้องแล้ว หลังจากผ่านไปเกือบๆครึ่งชั่วโมงเลยนะ เปลี่ยนชุดพร้อมที่จะไปเชียร์ลิเวอร์พูลซ้อมแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยเวลาเข้าสนามฟุตบอลเนี่ยส่วนใหญ่โดยสากลเลยนะ กล้องใหญ่อะเนาะที่ปรับระยะได้ต่างๆ ก็เข้าไม่ได้ ไม้เซลฟี่ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพกตัวนี้ไป เขาดีไซน์มาแบบคิดแทนเราแล้วว่าให้เราใช้งานได้แบบสะดวกที่สุดนะฟึบเห็นไหมพอดึงออกมาจิ๋วแค่นี้เองดูดิเขาก็มีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วย อันนี้เนี่ยที่เห็นนี่ไม่ใช่จตุคามรามเทพนะครับ เป็นแม่เหล็กเอาไว้แบบให้เราห้อยคอห้อยคอปุ๊บแล้วอยู่ในเสื้อ แล้วก็เอากล้องตัวเล็กเนี่ยติดไป กล้องก็จะอยู่ที่หน้าอกเราแล้วก็กดถ่ายแล้วก็บันทึกภาพได้เลย มันสะดวกอะไรแต่ผมไม่ใช้ผมรู้สึกว่าสถานการณ์นี้มันเหมาะกับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งมากกว่า คือตัวนี้ครับ ติดกับหมวกติดเข้าไปชึบอยู่แบบนี้ใช่ไหมติดกล้องเข้าไปนี่มันมีแม่เหล็กดูดชึบเลย เห็นไหมครับ กล้องมันอยู่ตรงนี้ ถ้าถ้ามีโอกาสมีบุญได้ใกล้ชิดนักเตะนะทุกคนก็จะได้เห็นภาพแบบเดียวกับที่ผมเห็นอะแบบมุมมองของผมเลยอะเราต้องไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันแล้วเจอเกนคล็อปรออยู่ ไปลุย จากโรงแรมครับเดินทางประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาที เราก็มาถึงสนาม National Stadium ของสิงคโปร์และหลังจากผ่านด่านตรวจต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็มาติดตั้งอุปกรณ์ครับก่อนที่จะเดินผ่านประตูเข้าไปในสนาม ซึ่งบรรยากาศเป็นแบบนี้ครับ
And we come from Liverpool. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale.
Yeah
Ale, ale, ale. Ale, ale, ale.
เย้ สำหรับในวันซ้อมเนี่ยนะครับเราสามารถเดินเลือกโซนเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลยครับตรงไหนว่างๆเนี่ยก็สามารถเดินเข้าไปได้เลยยิ่งใกล้ยิ่งดีอ่ะพอเจอที่ที่ถูกใจแล้วเราก็ปักหลักนั่งเชียร์ได้เลยครับแล้วสักพักนึงเนี่ยเยอร์เกนคล็อปก็เดินนำนักเตะออกมาสู่สนามพร้อมกับเสียงกรี๊ดกราดลั่นเลยครับหนึ่งในนั้นก็เป็นผมด้วยนะเออผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะบ้าได้ขนาดนี้เหมือนกัน อ่ะทีนี้พอบรรดานักเตะเดินลงสู่สนามเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มซ้อมกันครับเราก็นั่งลุ้นนั่งเชียร์กันไปอย่างสนุกสนานฮะ ซ้อมไปประมาณสักชั่วโมงกว่าๆครับเหตุการณ์ที่ทำให้สนามแทบแตกก็เกิดขึ้นครับนั่นคือบรรดานักเตะและเยอร์เกนคล็อปเดินขอบคุณแฟนคลับรอบสนามแบบใกล้ชิดเลยนะฮะซึ่งถ้าคนไหนโชคดีเนี่ยก็จะได้ลายเซ็นแล้วก็มีได้เซลฟี่กับนักเตะด้วยนะครับโอ้โหกรี๊ดจะเป็นลม แม้ว่าผมจะไม่ได้ลายเซ็นไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆเลยประทับใจครับถือเป็นวันแรกในสิงคโปร์ที่โคตรดีเลยแหละ สวัสดีครับ นี่เป็นเช้าวันที่สองของทริปสิงคโปร์นะครับเมื่อวานก็ได้ ไปดูลิเวอร์พูลซ้อมมาเรียบร้อยแล้วเออก็โอ้โหสนุกแม้ว่าจะไม่ได้ลายเซ็นกลับมาก็ก็ยังรู้สึกว่าคุ้มค่าอยู่นะเออผมว่าบรรยากาศมันแบบ มันหาจากที่อื่นไม่ได้อะวันนี้ลิเวอร์พูลมีแข่งแต่ก็แข่งตอนเย็นแล้วก็เหมือนเดิมครับช่วงกลางวันเนี่ยพอจะมีเวลาว่างเนี่ยผมก็จะออกไปเดินเล่นไปเที่ยวด้วยส่วนจะเป็นที่ไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเออเช้าวันที่สองเนี่ยเราเริ่มต้นด้วยการนั่งรถบัสไปลงที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งครับนี่ตรงนี้มีการบอกใบ้ชื่อสถานที่ที่เราจะไปด้วยนะจากนั้นก็เดินขึ้นบันไดยาวๆไปเลยเพื่อไปหาพิกัดหนึ่งที่ฮิตมากๆในสิงคโปร์ ใครไม่มาเนี่ยถือว่าเชยครับสถานที่แรกของวันนี้และเป็น พิกัดที่สองในสิงคโปร์ ก็คือ Fort Canning ครับมันเป็นคล้ายๆบันไดเป็นอุโมงค์มีต้นไม้เดี๋ยวไปดูรูปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวพอเห็นปุ๊บเนี่ยทุกคนน่าจะอ๋อที่สิงคโปร์เนี่ย แม้จะเมืองเยอะแค่ไหนแต่พื้นที่สีเขียวเขาก็เยอะมากเหมือนกันเนาะเนาะถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกมันเป็นกฎหมายของเขาด้วยนะครับผมเคยมาทัศนศึกษาเมื่อสมัยตอนอยู่มหาลัยอ่ะเขาบอกว่ามีกฎบังคับว่าประมาณสักสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกพื้นที่ครับต้องมีพื้นที่สีเขียวอยู่ด้วยกฎหมายจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับคือที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจริงจังเรื่องพื้นที่สีเขียวมากเลยนะอย่างการจะตัดต้นไม้หนึ่งต้นที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าสามสิบเซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยมันต้องมีการทำเรื่องเพื่อขออนุญาตก่อนและถ้าตัดแล้วเนี่ยก็ต้องมีการปลูกชดเชยครับซึ่งจะมากจะน้อยเนี่ยก็แล้วแต่กรณีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อรักษาพื้นที่สีเขียวในประเทศเอาไว้นะฮะและนอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลสิงคโปร์ก็มีนโยบายในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวมากขึ้นเรื่อยๆครับยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆเลยนะครับภายในระยะเวลา สี่สิบ ปีเนี่ยสิงคโปร์มีต้นไม้จาก หนึ่งแสน กว่าต้นกลายเป็น หนึ่งจุดสี่ ล้านต้นและสวนสาธารณะจาก สิบสาม แห่งตอนนี้กลายเป็น สามร้อยสามสิบ แห่งสุดยอดเลยอะคือแบบห่างจากบ้านเราไม่เยอะแต่ว่าอากาศนะครับเย็นสบายกว่าบ้านเราเยอะมากๆเลยผมว่าต้นไม้ก็คงจะมีส่วนนะ เดินไปคุยไปแป๊บหนึ่งเราก็มาถึงจุดที่ต้องการครับ แต่ยังไม่ทันได้ดีใจเลยครับ ต้องตกใจซะก่อน คนเยอะมาก เยอะชนิดที่แบบต้องยืนต่อคิวยาวเป็นหลายสิบเมตรเลยครับ เออเชื่อแล้วว่าฮิตจริง แต่ไหนๆก็มาแล้วเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวเนี่ยก็ขอถ่ายบรรยากาศของอุโมงค์ต้นไม้ที่เราเรียกกันว่า Fort Canning เนี่ยกลับให้ทุกคนดูซะหน่อยครับ แล้วพอถ่ายภาพนิ่งมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เฮ้ย สวยเลยนะ คือแม้ว่าคนรอบๆอาจจะเยอะมาก แต่ว่ามันก็พอจะหลบคนได้แล้วภาพมันออกมาดีมากเลย เออผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงชอบมาถ่ายรูปมุมนี้ เพราะมันสวยมากจริงๆ ทางออกจากฟอร์ตแคนนิง สวัสดีคนปวดขี้
มันไปไม่ได้อะมันให้ไปอีกทางอ่ะ
ปวดขี้ อันนี้คือทางไปส้วมเหรอ
ไป เอ็ม อาร์ ที
อ๋ออ๋อแล้วไม่ขี้ก่อนเหรอ
ก็ต้องไปที่
นั่นไงขี้เนี่ยส้วมอยู่นี่
ไหน
นั่นข้างเซเว่นอะไปเลย เป็นไงบ้าง
เออมันเป็นห้องน้ำสาธารณะแบบอย่างดีอ่ะ
จริงเหรอ
ฟินมากอ่ะไป
จริงเหรอ
<laughs> มันเป็นแบบห้องแอร์นะ แล้วก็มีที่ฉีดตูดด้วย
บ้าเราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลากับอะไรแบบนั้นหรอก มีโปรแกรมอย่างอื่นต้องทำเยอะแยะก็ให้อยู่ๆไปเข้าส้วมเฉยๆได้ไง ไร้สาระ หลังจากเข้าส้วมแสนสบายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยครับ ซึ่งเป้าหมายถัดไปของเราเป็นสวนใจกลางเมืองที่มีชื่อว่า Garden by the Bay โอ้สำหรับ Garden by the Bay เนี่ยคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนไฮไลท์ของประเทศสิงคโปร์อยู่แล้วเนาะมันมีมุมพักผ่อนหย่อนใจเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนเขียวๆ ที่มีต้นไม้มีสระน้ำให้เรานั่งมองชิลๆหรือจะเดินเล่นชมตึกที่มันทันสมัยเราก็ทำได้สบายๆเลยนะเออและบางมุมเนี่ยมันก็มีทั้งความทันสมัยแล้วก็ธรรมชาติรวมเข้าด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบสะท้อนความเป็นสิงคโปร์ได้ดีมากๆที่หนึ่งเลยนะครับ ใครมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็อย่าลืมเพิ่ม Garden by the Bay เข้าไปในแผนนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปพิกัดต่อไปครับ ซึ่งอยู่ห่างออกไป หนึ่งกิโลนะครับ เดินล้วนๆเลยคราวนี้ไม่มีรถไม่มีอะไรมาช่วยแล้ว และในที่สุดเราก็มาถึงพิกัดที่ สี่ ของทริปนี้แล้วครับแทนแทน อ้าวลืมหันกล้องไป นี่ ฟลิง โอ้โหอลังการ อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
Art Science Museum
ArtScience Museum พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ โอ้โห ที่นี่คือจุดบรรจบระหว่างศิลปะและวิทยาศาสตร์ เปิดตัวซะเลิศหรูอลังการ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน จริงๆ แล้วใน ArtScience Museum เนี่ยมีหลายโซนให้ชมเลยนะครับ แต่ว่าโซนที่เราเลือกในครั้งนี้เนี่ยมีชื่อว่า Future World ซึ่งแนะนำให้จองล่วงหน้านะครับ เพราะว่าในวันหยุดเนี่ยตั๋วเต็มเร็วมากๆเลย โดยครั้งนี้เราจองผ่าน Agoda ครับ ค่าตั๋วอยู่ที่ หกร้อย กว่าบาทต่อคน ภายในเนี่ยมันจะแบ่งเป็นห้องๆครับ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยโคตรสวยเลย แล้วที่ผมชอบมากๆเนี่ยคือแสงสีในนั้นเนี่ยมันตอบสนองต่อการสัมผัสของเราด้วยนะครับ โคตรดีเลยอะ และนอกเหนือจากความสวยงามแล้วครับใน Future World เนี่ยก็จะมีโซนให้ได้เล่นสนุกกันด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นของเด็กหรือของผู้ใหญ่ รับรองว่าที่นี่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยแน่นอน เพราะฉะนั้นขอสรุปว่า Future World เนี่ยเป็นสถานที่ที่ทุกคนควรมาครับ รับประกันว่าคุ้ม ตอนนี้เราออกมาจาก ArtScience Museum แล้วนะฮะ แล้วก็ออกมาปุ๊บเนี่ยก็เจอ สระน้ำตรงนี้ ผมว่าสวยอะเราออกจาก ArtScience Museum ตอนประมาณบ่ายสอง จากนั้นก็รีบไปกินมื้อเที่ยงแบบ late ๆที่ร้านบุญตงกี ร้านข้าวมันไก่ชื่อดังที่มีจุดกำเนิดอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นี่แหละครับ ก็ถือว่าได้กินแบบต้นตำรับเลยเนาะ แต่เรียนตามตรงนะฮะ ผมว่าที่ไทยอร่อยกว่า พอกินเสร็จเนี่ยเราก็รีบไปเปลี่ยนชุดที่ห้องครับ แล้วก็ออกไปเชียร์ลิเวอร์พูลซึ่งมีคิวเตะตอนประมาณห้าโมงครึ่งแล้วเราก็มาทันเวลาแบบพอดีพอดีเลยครับ นี่ได้ร้องเพลงเชียร์พร้อมๆกับแฟนบอลอีก สองหมื่น กว่าคน ส่วนบรรยากาศระหว่างเกมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับ สนุกมาก อาจจะเป็นเพราะลิเวอร์พูลชนะเยอะด้วยแหละ สี่ ประตูต่อศูนย์เนี่ย มันจึงมีจังหวะให้ได้ลุ้นได้เชียร์ได้กระโดดโลดเต้นกันเยอะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผ่านไปได้อย่างประทับใจเลยครับ ผมชอบทั้งตอนได้ดูบอลและก็ตอนเดินเที่ยวเลยนะ เออ มันดีมากจริงๆ แต่น่าเสียดายครับที่เรามีเวลาแค่สองวันสองคืน นั่นทำให้ไม่ว่าจะอยากอยู่ต่อมากแค่ไหนก็ตาม ในเช้าวันต่อมาเราก็จำเป็นต้องเดินทางกลับ เป็นอันจบทริปสิงคโปร์แบบสั้นๆน้อยๆ แต่ประทับใจมากๆ โดยสมบูรณ์ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่สนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอถือโอกาสตรงนี้เนี่ย สรุปทริปนี้เลยก็แล้วกัน เอาเรื่องเที่ยวก่อน เรื่องเที่ยวเนี่ยแม้ว่าจะได้ไปแค่ไม่กี่ที่ แต่ก็บอกเลยว่าเต็มไปด้วยความประทับใจนะ เออผมชอบการผสานกันได้อย่างลงตัวของเทคโนโลยี ความทันสมัย แล้วก็ธรรมชาติ เออผมว่าสิ่งเนี้ยสิงคโปร์ทำได้ดีมากๆเลยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าด้วยความที่เขามีพื้นที่สีเขียวเยอะอะมันทำให้อากาศบ้านเขามันมันดีกว่าบ้านเรานะเออแม้แม้จะห่างจากบ้านเราแค่สองชั่วโมงเองอะบอกได้เลยว่าเป็นประเทศที่น่าเที่ยวมันสะดวกสบายปลอดภัย แล้วก็บรรยากาศดีด้วยเออใครอยากจะเที่ยวต่างประเทศแบบใช้เวลาน้อยๆมาสิงคโปร์ได้เลยครับรับรองว่าน่าจะประทับใจ อีกเรื่องหนึ่งมาสรุปกันอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเป้าหมายสำคัญของทริปนี้คือการมาดูลิเวอร์พูลจริงๆต้องบอกว่าชอบทั้งสองวันวันซ้อมก็คือใกล้ชิดมีโอกาสที่จะได้ลายเซ็นแต่ผมไม่ได้ไงปกติเป็นคนไม่ค่อยมีดวงกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่ประทับใจมากครับส่วนการแข่งขันเนี่ยมันก็จะสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ต้องยอมรับว่าสิงคโปร์เนี่ยสามารถจัดการอะไรต่างๆได้ดีนะผมเคยดูลิเวอร์พูลมาอุ่นเครื่องที่ที่ราชมังแล้วก็เนี่ยมาดูที่สิงคโปร์ปีนี้มันมันเห็นข้อแตกต่างเลยว่าการเดินทางการดูแลการจัดการต่างๆสภาพสนามรวมถึงบรรยากาศเอาจริงๆก็แอบเสียใจนิดๆที่ต้องพูดแบบนี้เนาะแต่ว่าสิงคโปร์เขาทำได้ดีกว่าเออเรามาเราก็ประทับใจผมรู้สึกผมสบายใจกับเงินที่จ่ายไปที่สิงคโปร์เนี่ยมากกว่าตอนจ่ายไปดูราชมังอีกอะเออสำหรับอีเวนต์ลิเวอร์พูลนะถ้าเขาจัดอีกที่สิงคโปร์นะผมแนะนำเลยครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลให้มานะคุ้มค่าแน่นอนครับอีกอย่างนึงที่ต้องพูดถึงเลยคืออุปกรณ์ที่ผมใช้ในการถ่ายครั้งนี้นะครับย้ำกันอีกทีคือ Insta สามหกศูนย์ Go สาม นะฮะใครที่เป็นสายท่องเที่ยวชอบถ่าย vlog แล้วก็ชอบพกพาอุปกรณ์ที่ใช้สะดวกใช้ง่ายก็แนะนำเลยครับ Insta สามหกศูนย์ Go สาม เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณแน่นอนนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ